ฤดูหนาวของเดือนมกราคม อุณหภูมิตอนนี้ออกมาเนี่ยอยู่ประมาณ 6-7 องศาครับ ก็ ดูหน้ากันต้นน้ำแก่งกะจานครับหนาวก็ตกมา ดูผม ตกปลาน้ำไหลครับ หน้าแก่ง
เดินฝั่งนู้นก็ได้ขวาก็ได้
ถึงแนวน้ำตกครับผม เพื่อก็ไป น้ำตกนี่เลยมีปลาตัวมีตัวมันกัด
ลองคันเบ็ดครับ
เฮ้ยโอ้นกติดโห ระวังนะ เอาถุง
นกเลย ขวาเลยครับมัด แล้วก็ ปลดเบ็ดให้มันปลดเบ็ดที่ปีกมัน
โอ้
โดนอะไรบ้างไงอยู่ที่ปีกมั้งเนี่ย
ไม่เตะกูนะ ครับเจอนก พันนะไม่ใช่บทพี่บ๊อกจัดการพี่ผมจับให้อ่ะ
ตัวที่สวยติดเน่าตาย
ตัดดาวก่อนตัดดาวก่อนพี่ตัดดาว แล้วก็นั่งทำอีกที โอเคมา
มาทางนี้ เดี๋ยวนะ
โอ้มือ ครับ
ตัวเบ็ดไม่ได้เข้าเนื้อใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่
พอเรา กู้เสร็จใช่ไหมครับแล้วก็เฉือนคอลงหม้อเลยครับ อ๋อไม่อร่อยอันนี้ไม่อร่อย <laughs> อันนี้ไม่อร่อย
น่าจะซาซิมิ
พี่อันนี้เขาเรียกนกอะไรพี่
นกอะไรนกกระสาป่ะนกกระสาขาว
โอ้ตัวมันนิ่มมากเลยนะ
ขนมันละเอียด
เรียบร้อย
ยังนะ
ยังหา
กำลังหาอยู่มัน
พี่ปอกกำลังใช้
โอ้ยเบ็ดเว้ย
ฝังไว้อ๋อ
มันดิ้นจน
นี่เบ็ด
เข้าเนื้อ
นี่
เจอเนี่ยมันต้องหาให้เจอไง โหเลือดเขาเนี่ยดูดิ เอาละหลุดละเดี๋ยวนะ
ระวังกระดูกมันโอ
เอาละ
เรียบร้อย
เคปล่อยได้เลยครับ
นี่ โอ้ไปเลยลูก
โอ้หมดแรงหมดแรง
โอ้หมดแรงหมดแรงหมดแรง
มาเลย
หนูอยู่กี่คน ฮะ3 คน เอาอันนี้ก่อนอันนี้3 ถุง
อ่าฮะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลูกอมด้วยลูกอมด้วย เวลาซื้อ เบเกอรี่ซื้อขนมเค้กมาหาใครไม่เจอเลย
<laughs>
หนูได้ไปเที่ยวต้นน้ำบ้างไหม ได้ไปเที่ยวต้นน้ำกับนาวีไหม อันนี้ เหลืออีกอันหนึ่ง อ่ะ3 คน
โอเค
อ่ะฮะ มันจะเข้าป่าไง พอพ้นระยะแล้วรีบปั่นทิ้งครับปั่นเก็บครับจะได้ตีซ้ำได้ครับ มุมนี้สวยอยู่ ซ้ำครับซ้ำครับ
กลัวมันจะเข้าป่าอีกแล้ว
โอ้ยยังอยู่ที่เดิมเลยน่ะนะป๊อกซ้ำตรงฟองนี่ฟองเป๊ะๆนะฟองอ่ะ ขวาครับตอนนั้นขวาขวาขวาไปขวา
ขวาขวา
ขวาฟองมันเดินทางขวา
ขวาอีกนิดนึง
ขวาแล้วครับขวาแล้วรอ
ยืนดีๆนะยืนดีๆเย็น
ป๊อกสวิงที่ตะข่ายสีดำนะครับ
ๆได้ครับ ตะกายดำนะ
ครับ
แรงมาก
ตะกายดำนะ
แรงมาก
ครับนั่นครับนั่น
ไซดี ไซดี เดี๋ยวกันไปนึง ไซดี มี56อยู่นะครับ
ครับ
ไซดีไซดีไซดี
ช่วงสุดท้ายของปีครับแม่มันจะใหญ่
ไซดีครับ ไม่เป็นไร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  โอเคพร้อมช้อน พร้อมไหมครับ
อ๋อเบนไปคันมาเบนไปคันมาข้างเรือครับเบนไปคันมาหน้าเรือครับ เขาใจเย็นนะใจเย็นนะให้มันหยุดก่อนให้มันหยุดก่อนให้มันสะบัดหัวก่อน จับสวิตจับนี่เลยจับ shock lead เลยแล้วก็ข้างครับ
ตอนเขาจะโทรถาม
ใจดี เดี๋ยวกันไปนึง ใจดี มี56อยู่นะครับ
ครับ
ให้ดีให้ดีให้ดี
คอกชุดสุดท้ายของปีครับแม่มันจะใหญ่ครับ
ให้ดีครับ
โอ้โห
ไม่เป็นไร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  โอเคพร้อมท้อง พร้อมครับ
เบนปลายคันมาเบนปลายคันมาข้างเรือครับเบนปลายคันมาแนบเรือครับ พอใจเย็นนะใจเย็นนะให้มันหยุดก่อนให้มันหยุดก่อนให้มันหยุดสะบัดหัวก่อน จับสวิตจับนี่เลยจับ shock lead เลยแล้วก็ล้วงหางเลย
ตอนนี้ถอดหางครับ หางต่ำ
ล้วงเข้าไปในหางเลยแล้วช้อนพรวดเดียวขึ้นมาเลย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 
โอ้โหพี่บัก
เท
คอหน่อยเถอะ
เอา เทครับเทออกจากสวิงเลยครับเทเลยครับระวังคันเบ็ดเทข้างหน้าหน่อยเอาคันเบ็ดหลบด้วยครับ
เทเลยพี่ บอกว่าผมทำได้สถิติพี่เอให้บอกแล้ว
หลังจากพ่ายแพ้มาทั้งสัปดาห์นะครับ ไม่ใครมาก็แพ้ใครมาก็แพ้ นี่เป็นข้อที่เราเอาขึ้นมาถ่ายรูปได้แล้วนะครับ จับเลยครับจับแก้มเลย
ไอ้นี่เหรอ
แมว
เออ
อย่าโดดอย่าโดดเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย
อย่าเพิ่งนะเดี๋ยวให้แกะ
นี่ครับวิธีการจับคอกนะครับจับที่แก้มนะครับ
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา เออนั่นแหละครับ
ที่แก้มยกขึ้นมา นั่งครับนั่งครับ หางขึ้นสูงนะครับ
จะไม่เห็นหน้า
เห็นหน้า
ฮ่าฮ่า ใช้คันเวทอะไรครับ
10 17ครับผม
10 17โอเคถือว่าใช้ได้ยี่ห้อ
ครับผม นิโตะคาริตะครับ
คาริตะอ๋อ
ครับผม
คันดีคันดี
ลอกครับลอก
ขอหางนะครับยกหางขึ้นครับยกหางขึ้นมาครับมันไม่เห็นทั้งตัวครับ เอาเป็นแนวนอนอ่ะเอาเป็นแนวนอนอ่ะมันไม่เห็นทั้งตัว
แนวนอน
หางสูงขึ้นอีกนิดได้ไหม อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ นี่แหละ
ก็ปล่อย
ถ่ายนะ
ปล่อยได้เลย
ปล่อยทางนี้นะ
ครับ
ครับ
เมื่อได้แล้วก็
อุ้ยอุ้ยแม่งเอ้ย
ลุกบล็อก
เอ้ย
<laughs> โดดลงไปเลย
ปลาแข็งแรงปลาแข็งแรง
ไม่ได้พัก
แข็งแรงใช้ได้อยู่
โอเคไม่เป็นไรไม่ได้พักก็ไม่เป็นไร
ไอ้หา
ลึกเข้าไปลึกเข้าไป ก็ยังไม่มีอะไร เงียบกริบ
เคาะลูก แต่ต้องเล่นเหยื่อเร็วนะ action เร็วนะ วิ่งชู้ใส่ลูกเลยปี๊ดพอถึงลูกปุ๊บเคาะสองทีจึกจึกวิ่งปี๊ดออกมาเลย
อืม
แม่มันถลามันเป็นถลาเป็นตอร์ปิโดเลย เหมือนแบบเยี่ยงโฉบลูกกูไปไหนไปไหนไปไหน ต่างกับ วิ่งเหยื่อช้าๆใต้คอก บางทีก็เอาหางโบกทีนึง
อ๋อไอ้วิโต้
นะฮะ
สูตร
พอมันเอาหางโบกเบาๆทีนึงเนี่ยเหยื่อเราจะเหมือนตกหลุมอากาศมันจะเป็นการส่งเสริมกำลังใจให้คนตก ทีเนี้ย ช้าหนักกว่าเดิมอีกทีเนี้ย ตีช้าอย่างนั้นแบงก์ก็โบกอยู่อย่างนั้นไม่กัดสักทีอะไรวะเอาแต่โบก
อืม
หลังถึงมาเปลี่ยนเป็น act เร็วดีกว่า act เร็ว แล้วก็ก้าวร้าวใส่ลูกมันอย่างเดียววิ่งชน อยู่เอ้าใหญ่นะดำปีเลย เร็วเร็ว เอ้ยมันอยู่นะ
นัดอยู่นัดอยู่
อุ้ย ดำปีเลย เจอกันข้างอีกแล้วเนี่ย
ใจกู ใจหาย
ไม่ได้เปิดกล้องใช่ไหม
เปิด
เอาเปิดสวย ป๊อกนั่งนิดนึงครับ
ได้ไหม
ได้อยู่นะ ปากตั้งแข็งครีมอ่อน
ครีมมันเอาไว้ไม่ไหวแล้วล่ะ
ต้องจับให้ถูกส่วนโค้งนะครับถึงจะออกได้
ใช่
ต้องจับตรงส่วนโค้งให้เป๊ะๆ
เลย
คีมผิดเบอร์
เออ ดูได้แล้ว เย้
ครับนี่ครับผมชมหน้าไต่ของเราครับขอบคุณครับพี่เอพามาหล่อครับผม
ปลาเยอะปลาเยอะ
นะครับนี่
ส่วนใหญ่จะโดนกระทุ้งท้องจุกกลับบ้านกันไป วันนี้วันแรกที่ได้เห็นหน้าปลาได้ถ่ายรูป
<laughs>
นอกนั้นลงแต่คลิปหลุด
อ่า
ขาด
<laughs> อ๋อ โอเคครับสนุกมากสนุกมากวันนี้ ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อในช่องนะครับผมขอบคุณครับ
ชอบเขาลูกนี้มากกว่า